เรื่องราวสุดแสนเหนื่อยล้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่คนเป็นพ่อตัดสินใจทำงานขนส่งพัสดุส่วนแม่ต้องรับจ้างเกือบ สิบห้า ชั่วโมงต่อวันเพื่อหวังจะทำให้ครอบครัวดีขึ้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าการที่พวกเขาทำงานทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายขนาดนี้มันจะสร้างความสุขได้จริงหรือเปล่าหรือกลับทำให้ครอบครัวหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมกันแน่ในภาพยนตร์เรื่อง Sorry We Miss You หยาดเหงื่อน้ำตาและคำขอโทษ แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นใหม่มานำเสนอสำหรับคอภาพยนตร์และซีรีส์ Netflix Premium ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมแบบจุกๆ อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่แอป ยี่สิบสี่ Shop แค่เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศการสมัครงานของชายที่ชื่อว่าริกกี้ที่ได้เล่าประสบการณ์การทำงานของตัวเองมากมายบอกว่าเขาทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานหรืองานก่อสร้างรวมไปถึงคนขุดหลุมฝังศพเขาก็ทำมาหมดซึ่งคนสัมภาษณ์ก็บอกกับริกกี้ว่างานนี้เป็นงานธุรกิจแฟรนไชส์หรือเป็นงานอิสระทำงานภายใต้เวลาของตัวเองทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาเขาไม่เพียงแต่ทำงานให้บริษัทแต่เปรียบเสมือนเป็น partner พร้อมลงรายละเอียดเชิงอวยรูปแบบงานว่างานนี้ไม่มีการตอกบัตรไม่มีค่าธรรมเนียมในการมาสายทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาโดยตรงแค่ลงทะเบียนก็เริ่มงานได้ก่อนจะถามริกกี้ว่าเขามีรถตู้หรือยังแต่ริกกี้ที่ไม่มีเขาเลยให้เฮนรี่เพื่อนคนที่แนะนำเขามาทำงานที่นี่พามาดูรถตู้ราคาถูกๆโดยเฮนรี่ที่ทำงานที่นี่มาก่อนเขาก็โม้ใหญ่เลยให้ริกกี้เลือกรถตู้คันที่มันใหญ่ๆหน่อยจะได้บรรจุพัสดุได้เยอะๆและหากจัดตารางเส้นทางให้ดีแล้วก็เพียงเท่านี้เราก็ได้เงินเกือบสองร้อยปอนด์ต่อวันแต่ในทางกลับกันนั้นหากเราล่าช้าหรือมีเหตุขัดข้องในวันนั้นเราต้องจ่ายค่าชดเชยพัสดุพวกนี้ในการจัดส่งล่าช้าให้บริษัทในราคาสองร้อยปอนด์ต่อวันเช่นกันก่อนจะชี้ให้ดูว่ารถตู้คันนี้เหมาะกับริกกี้มากๆเราจะได้บรรจุพัสดุกล่องใหญ่ได้ดูท่าแล้วหากขับไกลๆสบายน่าดูแต่ริกกี้ก็มองว่ามันแพงไปเพราะเขากับภรรยาเรามีรายจ่ายมากมายแต่ว่าเพื่อนก็เชียร์ไม่เลิกหากไม่ซื้อรถเอาไว้ส่งของเองแล้วก็เราต้องเช่าอย่าลืมสิว่าค่าเช่าตกวันหนึ่งก็หกสิบกว่าปอนด์ยังไม่รวมค่าน้ำมันหากรายได้แล้วก็แทบไม่เหลือตกค่ำวันเดียวกันนั้นเราจะได้เจอกับแอบบี้ภรรยาของลิกกี้ที่เลิกงานค่ำมืดลิซ่าลูกสาวที่นอนอยู่บ้านคนเดียวพอเห็นว่าแม่เลิกงานกลับมาเธอก็ดีใจมากบอกกับแม่ว่าเธอนอนไม่หลับไม่นานต่อจากนั้นริกกี้ก็กลับมาที่บ้านเอาเอกสารเรื่องการซื้อรถให้ภรรยาดูเล่าว่าเขาไปสมัครงานขนส่งพัสดุมาเฮนรี่เพื่อนของเขาบอกว่ารายได้ดีใช้ได้ได้เกือบสองร้อยปอนด์ต่อวันแต่เราต้องลงทุนในการดาวน์รถตู้คันนี้เพื่อไปใช้ในการขนส่งภรรยาที่อ่านดูก็ไม่มั่นใจ เพราะค่างวดแพงน่าดูแล้วไหนจะค่าน้ำมันยังไม่รู้เลยว่าเราจะเอาเงินส่วนไหนไปดาวน์รถตู้แต่ริกกี้ก็คิดว่ายังไงออกรถเองก็น่าจะคุ้มกว่าเช่าบริษัทเพราะสุดท้ายแล้วรถคันนี้มันก็จะกลายเป็นของเราแถมยังบอกอีกว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่เขาขับรถมานั้นเขาไม่เคยเฉี่ยวชนเลยสักครั้งกับอีแค่ขับรถส่งของแค่นี้สบายมากลองคิดดูสิสองร้อยปอนด์ต่อวันสัปดาห์หนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะแต่ภรรยาที่อ่านดูว่าระยะงานในการจัดส่งพัสดุนั้นต้องใช้เวลาเกือบสิบห้าชั่วโมงต่อวันมันไม่มากไปหน่อยหรือและถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราคงไม่ได้เจอหน้ากันคงไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเหมือนเดิมแต่สามีก็ให้กำลังใจหากต่อไปนี้เราต้องเจอความเปลี่ยนแปลงและปรับตัวแน่นอนว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่มัดตัวไว้เขาคิดว่าเราควรก้าวกระโดดเพื่ออนาคตของครอบครัวและเราต้องลงทุนในการนำเงินไปดาวน์รถตู้เป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน ปอนด์ได้ยินเช่นนั้นแอบบี้ก็คิดหนักเรามีหนี้รัดตัวขนาดนี้บ้านหลังนี้ก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าสิ่งเดียวที่คิดว่าเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่คือรถเก๋งที่เธอน่ะขับไปทำงานอย่าบอกนะว่าเขาจะขายรถคันนี้ลืมไปแล้วหรือว่าเธอต้องใช้รถไปทำงานคนชราที่เธอดูแลแต่ละที่ก็ห่างกันตั้งหลายไมล์ไม่มีรถแล้วเธอจะเดินทางยังไงหากต้องนั่งรถเมล์หลายสายทุกวันเธอก็ต้องกลับบ้านค่ำถ้าเช่นนั้นลูกสาวก็ต้องอยู่คนเดียวทุกเย็นละสิแต่ริกกี้ก็พยายามอธิบายให้เธอเข้าใจหากเขาทำรายได้ที่มากกว่าเดิมถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เขาจะซื้อรถอีกคันแต่ระหว่างนี้ขอให้เธอขึ้นรถเมล์ไปก่อนเราต้องช่วยกันคนละครึ่งทางในตอนนั้นเซฟลูกชายก็กลับบ้านมาพอดีพอเห็นเอกสารซื้อรถเขาก็ไม่เข้าใจแม่เลยเล่าบอกว่าพ่อจะไปทำงานขนส่งพัสดุเลยต้องออกรถตู้คันนี้พอรู้ว่าพ่อจะไปทำงานแบบนั้นเซฟก็หัวเราะประชดประชันซึ่งสุดท้ายแล้วริกกี้ก็ไปถอยรถตู้คันนี้มาจนได้ก่อนจะตรงมารับของที่คลังสินค้าที่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้ในแต่ละสายที่รถวิ่งน้องใหม่อย่างริกกี้เขาเลยคอยดูรุ่นพี่ในแต่ละขั้นตอนพอมาถึงเหล่า driver ก็ต้องมาสแกนคล้ายว่าเป็นการยืนยันตัวตนรับเครื่องสแกนพัสดุหัวหน้างานได้เห็นหน้าริกกี้เขาเลยอธิบายเรื่องการใช้เครื่องนี้บอกว่าเครื่องนี้มีค่ามากๆหากพังหรือสูญหายเองต้องชดใช้ทุกบาททุกสตางค์เครื่องนี้เป็นหัวใจของการทำงานเมื่อเราเริ่มงานก่อนนำของขึ้นรถตู้เขาต้องสแกนมันพอถึงมือลูกค้าก็ต้องสแกนเช่นกันเขาต้องพกติดตัวนำไว้ในรถตู้ตลอดไม่เพียงแค่สแกนมันยังเก็บทุกความเคลื่อนไหวของเราลูกค้าสามารถเช็คได้ว่าเราถึงไหนแล้วนั่นหมายความว่าเครื่องนี้มันสำคัญต่องานของเขามากจากนั้นริกกี้ก็เตรียมขนของขึ้นรถตู้เฮนรี่ได้เข้ามาแนะนำให้เขาจัดเรียงพัสดุก่อนขึ้นรถอันไหนถึงก่อนไว้นอกอันไหนไกลสุดเอาไว้ข้างในทำแบบนี้แล้วเองจะเร็วขึ้นแต่ระหว่างที่กำลังสอนงานเพื่อนนั้นรถตู้อีกคันที่เห็นว่าพวกเขาเกะกะก็บ่นเฮนรี่เลยหันไปด่ากลับดูเหมือนว่าที่นี่แต่ละคนจะสาดอารมณ์ใส่กันง่ายซะเหลือเกินซึ่งก่อนจะแยกย้ายไปส่งของเฮนรี่ยังให้ของบางอย่างกับเขานั่นคือขวดฉี่ฉุกเฉินบอกว่าอันนี้สำคัญมากแต่ริกกี้ก็มองว่ามันไร้สาระเลยโยนไว้ท้ายรถแถมหัวหน้าที่เห็นว่าพวกเขาแต่คุยกันไม่ยอมถ่ายของขึ้นรถสักที เลยตะโกนเร่งบอกว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองนะโว้ยอย่าทำเป็นเล่นหลังจากรับของจากคลังเรียบร้อยริกกี้ก็เริ่มเดินทางส่งของตามสายงานของเขาซึ่งวันแรกก็โดนเลยลูกค้าใส่ที่อยู่ผิดทำให้เขาก็เสียเวลาแถมยังถูกค่าปรับในการจอดที่ห้ามจอดทำให้เขาก็หัวเสียโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ทำท่าทีจะขับรถออกไปแต่สุดท้ายก็ต้องมารับใบสั่งอยู่ดีมาที่แอบบี้เนื่องจากสามีขายรถของเธอเพื่อไปดาวน์รถตู้ทำให้เธอก็ต้องเดินเท้าไปขึ้นรถเมล์มาทำงานดูแลผู้ป่วยซึ่งบ้านหลังแรกก็เป็นคุณยายที่แก่ชราความจำไม่ค่อยดีนักแถมวันนี้คุณยายแกยังดูกลัวๆบอกว่าเมื่อเช้าตรู่มีคนแปลกหน้ามาที่นี่ทำให้แกก็ซ่อนตัวแอบบี้เลยบอกว่านั่นไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่ทางศูนย์ดูแลส่งเจ้าหน้าที่คนใหม่มาเข้าเวรดูแลคุณยายในช่วงเช้ามืดแต่ยายแกที่ยังไม่ชินก็หวาดระแวงไม่เลิกจนไม่ยอมกินข้าวกินน้ำซึ่งหน้าที่ของแอบบี้คือต้องดูแลและจดรายการต่างๆข้อมูลของคุณยายในแต่ละวันแต่ยายแกที่อยากเล่นหวีผมเลยจะขอหวีผมให้เธอแอบบี้ที่ยังไม่ว่างก็ขอให้ยายกินข้าวให้หมดเท่านั้นแหละยายแกก็ปัดอาหารลงจากโต๊ะทันทีส่วนริกกี้ในตอนนี้เขาก็ตระเวนส่งของตามบ้านคนพอเข้าวันที่สองวันที่สามเขาก็เริ่มชินพยายามปรับตัวทำเวลาขนาดว่าวันนี้เขารีบลูกค้าก็ยังชวนคุยเห็นว่าเขาใส่เสื้อทีมแมนยูก็ถามว่าทำไมถึงเชียร์ทีมนี้ริกกี้เลยบอกว่ามันเป็นทีมบ้านเกิดของเขาเท่านั้นแหละลูกค้าก็บ้าบอคอแตกมากขิงเรื่องทีมฟุตบอลมองว่าแมนยูของริกกี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อวยทีมซันเดอร์แลนด์ของตัวเองสุดฤทธิ์คำพูดคำจาก็หยาบคายซะด้วยพอริกกี้จะเดินหนีก็เรียกไว้จนเขาก็ทนไม่ไหวเลยตำหนิทีมฟุตบอลของลูกค้ากลับไปว่าทีมของลูกค้าก็กากโคตรๆก่อนจะมีปากเสียงกันดังลั่นเพียงเพราะเชียร์คนละทีมนั่นเองตัดมาที่ภรรยาของริกกี้ซึ่งในแต่ละวันเธอไม่ได้ดูแลคนป่วยแค่คนเดียววันหนึ่งไปเกือบสามบ้านโดยบ้านหลังนี้เป็นชายชราที่เธอต้องเตรียมอาหารให้เขาคอยเช็ดอึเช็ดก้นให้ชายชราคนนี้ซึ่งแอบบี้ที่เห็นว่าเริ่มค่ำเธอเลยโทรไปฝากข้อความถึงลูกสาวบอกว่าเธอเตรียมของแช่แข็งเอาไว้สั่งให้ลูกทำการบ้านให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปดูทีวีปิดบ้านล็อกให้มิดชิดรีบเข้านอนให้ไวที่สุดก่อนจะวางสายก็โทรหาลูกชายต่อให้เซฟกลับมาอยู่เป็นเพื่อนน้องอย่าทะเลถลายเพราะว่าน้องอยู่บ้านคนเดียวลิซ่าที่เลิกเรียนมานั้นเธอก็เดินกลับบ้านล็อกประตูแน่นหนาตามคำสั่งของแม่หาข้าวหาน้ำช่วยเหลือตัวเองสุดๆส่วนเซฟที่กลับมาช่วงค่ำก็มานั่งเล่นเป็นเพื่อนน้องสักแป๊บโชว์ให้ดูว่าเขากับเพื่อนเราทำงานศิลปะออกไปเพ้นตามที่ต่างๆแต่น้องที่ไม่เข้าใจก็มองว่าพี่กับเพื่อนๆไประบายมั่วตัวตามที่ต่างๆแบบนี้ได้หรือหลังเข้านอนไปนั้นเธอก็เห็นว่าพี่ออกไปข้างนอกกับเพื่อนก่อนเธอจะได้ยินเสียงทีวีดังมาจากข้างล่างพอเปิดออกไปก็เห็นว่าพ่อกับแม่ทั้งคู่เผลอหลับอยู่หน้าโซฟาลิซ่าที่มองดูก็คิดว่าพ่อกับแม่คงเหนื่อยน่าดูเธอเลยย่องเบาเก็บจานชามและปิดทีวีพอที่ตื่นมาเจอก็เรียกสาวน้อยเข้าไปสวมกอดเพื่อขอบคุณ เช้าวันต่อมา driver คนหนึ่งก็มีปัญหา ตรงเข้าไปคุยกับหัวหน้างาน แจ้งว่าเมื่อวานนี้รถของเขามีปัญหา และเขาพยายามติดต่อมาเพื่อจะนำรถไปซ่อมวันนี้ แต่หัวหน้าไม่รับสาย หัวหน้าที่ฟังก็ถามแค่ว่า หากเขาจะลา หาคนมาขับแทนได้หรือยัง แน่นอนว่า driver คนนี้ไม่มีคนมาแทน เพราะเมื่อวานเขาพยายามติดต่อหัวหน้า แต่หัวหน้าไม่รับสายเอง ก่อนตัวเขาจะเริ่มมีน้ำโห บอกว่าเขาเดินสายส่งของไม่เคยหยุดพัก รถของเขามีปัญหาแค่วันเดียวกับอีกแค่จะลางานไปซ่อม ทำไมทำให้กันไม่ได้ ระยะทางที่เขาวิ่ง มันก็ไม่ใช่ใกล้ๆ เขาวิ่งต่างเมืองไกลกว่าเพื่อนทุกคน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น หัวหน้างานก็ don't care มาก ตะโกนถาม driver คนอื่น ว่ามีใครอยากเพิ่มเส้นทางไหม หากรับของของไอ้หมอนี่ไป เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเงินให้อีกหนึ่งเท่าตัว แต่ดูเหมือนว่า driver คนอื่นจะรู้ว่าเส้นทางของเพื่อนคนนี้มันวิ่งไกลโคตรๆเลยไม่มีใครออกหน้ารับแทน หัวหน้าเลยเรียกถามริกกี้ว่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเพิ่มเงินให้อีกหนึ่งเท่าตัว ริกกี้ที่อยู่ในช่วงกอบโกยนั้น เขาก็ไม่ได้คิดทบทวน ตัดสินใจรับงานเพิ่มทันที แต่พอจะขอรายละเอียดกับเพื่อนคนนี้ เพื่อนก็มีท่าทีไม่พอใจที่หัวหน้าทำแบบนี้ มันไม่ต่างอะไรจากการไล่เขาออก ทำให้เพื่อนคนนี้ที่ทนไม่ไหว เลยตรงเข้าไปจัดการหัวหน้า ถือซะว่าเป็นการทิ้งทวนมาสุดท้าย ตัดมาที่บ้าน ลิซ่าก็มาปลุกพี่ไปโรงเรียน พยายามเรียกพี่อยู่นาน แต่พี่ก็ไม่ตื่น เธอเลยบอกว่าแม่โทรมา ขอร้องให้พี่ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ ซึ่งสุดท้ายพี่ก็ยอมตื่นจริงๆ แต่ไม่ได้ตื่นไปโรงเรียนนะ ตื่นไปจับกลุ่มรวมตัวกับเพื่อนๆ ตรงไปที่สามแยก พอเห็นป้ายโฆษณาที่กำลังซ่อมบำรุง พวกเขาก็จัดการปีนขึ้นไป แถมยังเนียนทำว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ หาเสื้อไซส์งานมาใส่ ขึ้นไปเพ้นวาดลวดลาย แต่เจ้าหน้าที่จริงๆ ที่เห็นว่าเด็กๆพวกนี้มายุ่มย่าม เลยมาตรวจสอบ แต่พวกเขาก็โกหก อ้างว่าได้รับอนุญาตจากโรงเรียนให้มาทำ พี อาร์ ที่นี่ แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ เลยจะนำเรื่องนี้ไปตรวจสอบที่โรงเรียน แต่แก๊งพวกนี้ก็ไม่กลัว จัดการพ่นสีอย่างต่อเนื่อง ระหว่างที่ลูกสร้างวีรกรรมอยู่นั้น แม่ก็ตระเวนดูแลผู้ป่วย โดยคุณยายอีกคนที่ดูแล้วน่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ ที่แอบบี้เพิ่งเข้ามาดูแล ทั้งสองเลยพูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัว คุณยายโจได้เล่าว่าตอนสาวๆ แกก็ทำงานช่วยเหลือสังคม แต่พอแก่ตัวมา ตัวแกก็ช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้ ขนาดจะเดินเองยังต้องให้คนอื่นช่วย ส่วนแอบบี้ก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวของเธอบ้าง เอาภาพครอบครัวให้ดูว่านี่คือลูกชายและลูกสาว ปัจจุบันลูกชายอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เลยมีเรื่องให้ตามแก้ไขอยู่เรื่อย ส่วนนี่ลิซ่าลูกสาวของเธอ เธอเป็นเด็กดีและแข็งแกร่งมากๆ ก่อนจะเล่าต่อว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของครอบครัวเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่พวกเธอจำเป็นต้องขายมันไป เพราะตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีนัก ริกกี้สามีของเธอตกงาน พวกเราเลยเอาบ้านเข้าจำนอง ก่อนจะถูกขายทอดตลาดในที่สุด ซึ่งตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองอีกเลย ริกกี้เปลี่ยนงานแล้วงานเล่า เขาทำหลายอาชีพมาก จนทุกอย่างผ่านไป แต่เรายังคงอยู่บ้านเช่า ยายโจที่ฟังก็ให้กำลังใจ แต่แอบบี้เธอก็เข้มแข็ง คิดในทางที่ดีอยู่เสมอ หลายวันต่อจากนั้นดูเหมือนว่าเพื่อนหญิงในกลุ่มของเซฟเธอจะหนีครอบครัวเดินทางไปอยู่กับเพื่อนที่ต่างเมืองบอกกับเซฟว่าเธออยากหนีจากความวุ่นวายครอบครัวที่เอาแต่ดื่มและสาดอารมณ์ใส่เธออยู่เรื่อยเธอเลยจะไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าซึ่งเซฟที่ต้องบอกลาเพื่อนแถมพอเห็นความกล้าที่เพื่อนเลือกสิ่งที่ดีกว่าที่นี่เขาก็เศร้า พอตกค่ำวันนั้นพ่อก็ได้รับแจ้งจากครูว่าลูกชายไม่เข้าเรียนเลยขอค้นกระเป๋าของลูกจนได้เห็นกระป๋องสีเต็มไปหมดส่วนเซฟก็ชิลโคตรๆท่าทีดูไม่กลัวพ่อเลยสักนิดพ่อเลยถามว่าเขานำเงินจากไหนไปซื้อของพวกนี้เซฟได้ตอบอย่างมั่นว่าเขาเอาเสื้อโค้ทไปขายได้ยินเช่นนั้นพ่อก็โกรธเลยสิกว่าจะหาเงินไปซื้อเสื้อโค้ทอุ่นๆให้ลูกได้รู้ไหมว่าต้องทำงานหนักขนาดไหนตัวแม่เองก็ตกใจเดินมาพูดจาดีๆถามว่าลูกทำไมถึงทำแบบนั้นแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบพ่อเลยบ่นร่ายยาวว่าการที่เขาเอาของในบ้านไปขายแลกกับการไปพ่นสีไร้สาระแบบนั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่าแน่นอนว่าเซฟที่อยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนั้นเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเถียงพ่อแม่ทุกคำบอกว่านั่นคืองานศิลปะพ่อที่ได้ยินก็ขึ้นเสียงใส่ลูกแต่แม่ก็คอยเบรกให้พ่อพูดจาดีๆด้วยเหตุผลแต่ตัวพ่อก็เบรกไม่อยู่แล้วในเมื่อเราสองคนทำงานหนักส่งลูกเรียนแต่ลูกดันไม่เข้าเรียนไปทำตัวไร้สาระไปวันๆแถมให้พ่อแม่ต้องตามจ่ายค่าปรับเนี่ยนะคิดบ้างสิซึ่งแม่ก็ยังคงเสียงอ่อนเสียงหวานใส่ลูกถามว่าลูกทำไมไม่ไปเรียนแล้วจะสอบเข้ามหาลัยได้ยังไงแต่ว่าเขาก็ไม่อยากเรียนต่อมหาลัยเล่าว่าพี่ชายของเพื่อนเรียนจบปริญญาตรีแต่ยังทำงานอยู่ไนท์คลับแล้วเขาจะเรียนมหาลัยทำเพื่อพอพ่อได้ยินความคิดของลูกชายก็ถึงกับสบถบอกว่างานดีๆมันก็มีให้เลือกเท่านั้นแหละลูกชายก็สวนกลับทันทีงานแบบพ่อน่ะเหรอขับรถส่งของเนี่ยนะตัวพ่อที่เจอลูกใส่มาแบบนี้เขาก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่บอกว่าตรูทำงานมาสิบห้าชั่วโมงต่อวันต้องเจอลูกค้าประสาทแดกมากมายทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อเองกับครอบครัวทั้งนั้นแต่เซฟที่ฟังก็ประชดประชันบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นสงสัยพ่อยังคงทำไม่พอทำเอาพ่อที่ฟังก็หมดคำจะพูดเดินหนีไปทันทีแม่ที่นั่งอยู่ก็ยังอ่อนช้อยพูดจาละมุนกับลูกขอให้ลูกเข้าใจพ่อเราทุกคนต่างทำงานหนักเพื่อครอบครัวแต่เจ้าตัวก็ไม่ฟังเดินหนีแม่ไปเช่นกัน หลายวันต่อมาจากนั้นลิซ่าก็มาช่วยพ่อส่งของสองพ่อลูกที่ช่วยกันก็ทำเวลาได้อย่างดีแถมลูกค้าพอได้เห็นความน่ารักของหนูน้อยพวกเขาก็ยื่นทิปให้ด้วยจนพ่อก็แซวบอกว่าพ่อทำงานมาเป็นเดือนยังไม่เคยเห็นได้ทิปสักแดงระหว่างทางลิซ่าก็ถามการทำงานของเครื่องนี้และลองกดตรงนั้นตรงนี้เพื่อดูเมนูของเครื่องสแกนนี่พอมาถึงบ้านอีกหลังเจ้าของบ้านก็ระบุไว้ว่าให้เอากล่องพัสดุไปวางไว้ที่สวนพ่อเลยให้ลูกเขียนโน้ตหย่อนไว้ที่ประตูว่ากล่องพัสดุอยู่ที่สวนแต่พอพ่อเปิดประตูไปที่สวนเสียงหมาก็เห่าเขาก่อนที่พ่อจะวิ่งหนีตายออกมาลิซ่าได้เห็นแบบนั้นเลยเขียนโน้ตเพิ่มใส่ไปว่าเจ้าของบ้านเป็นหนี้พ่อของเขาหมาของคุณไล่กัดพ่อจนกางเกงบ็อกเซอร์ขาดเลย จากนั้นสองพ่อลูกก็แวะกินมื้อเที่ยงข้างทางพ่อที่เห็นว่าวันนี้เราทำเวลาได้อย่างดีเราน่าจะซื้ออาหารอินเดียไปฉลองที่บ้านด้วยการเอาเงินค่าทิปที่ลูกนั้นได้มาไปซื้อของฉลองที่บ้านเราจะโทรนัดเซฟให้กลับมากินข้าวด้วยกันมันคงน่าจะดีน่าดูลิซ่าที่รู้ว่าพ่อเหนื่อยและทำเพื่อครอบครัวเธอก็ขอให้พ่อไม่ต้องพยายามมากเกินไปแล้ววันนี้เธอก็มีความสุขมากที่ได้มาช่วยพ่อทำเอาคนเป็นพ่อที่ได้ยินเขาก็น้ำตาคลอทันที ตัดมาที่แอบบี้เธอที่เพิ่งเปลี่ยนกะกับเพื่อนก็โทรไปเช็คให้แน่ใจเพราะคนในสายเหมือนจะมาใหม่เลยต้องบอกรายละเอียดมากมายแต่ดูเหมือนว่าคนในสายจะไม่ฟังสิ่งที่เธอพูดแถมยังขอกลับก่อนเวลาซะด้วยแอบบี้เลยโทรประสานหาญาติของคุณยายโจให้มารับช่วงต่อดูแลคุณยายส่วนป้าที่นั่งรอรถเมล์พอได้ยินเธอคุยโทรศัพท์ด้วยความกังวลแกก็เป็นห่วงถามว่าเธอโอเคหรือเปล่าแอบบี้เลยระบายให้ฟังบอกว่าเธอสงสารคุณยายคนดูแลที่มาเปลี่ยนกะจะเทงานแถมญาติพี่น้องของยายก็อยู่ต่างเมืองเธอเลยอดห่วงไม่ได้เพราะเธอให้สัญญากับตัวเองมาโดยตลอดว่าเธอจะดูแลคนชราเหล่านี้เปรียบเสมือนแม่ของเธอพอพูดจบเธอก็ร้องไห้ออกมาขนาดรถเมล์มาจอดเธอก็ไม่พร้อมขึ้นไปขอนั่งร้องไห้ทำใจตรงนี้สักแป๊บตกค่ำวันเดียวกันนั้นพ่อกับลิซ่าก็ซื้ออาหารมาฉลองที่บ้านโดยมีเซฟมาร่วมวงด้วยทุกคนดูมีความสุขมากแต่แม่กลับได้รับข้อความจากคุณยายบอกว่าแกนั่งอยู่ที่โซฟาคนเดียวมานานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วญาติของแกยังเดินทางมาไม่ถึงคนดูแลคนใหม่ก็เทงานไปตั้งแต่เย็นแม่ที่เห็นแบบนั้นก็ใจคอไม่ดีร้อนใจเป็นห่วงยายโจเลยจะไปที่นั่นบอกกับสามีว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ยายแกอยู่อย่างนั้นได้เพราะยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เธอจะขึ้นแท็กซี่ตรงไปให้ไวที่สุดแต่สามีก็ค้านเพราะวันนี้เป็นคืนวันเสาร์รถลาก็แทบไม่มีถ้ารอคงหลายชั่วโมงแน่ได้ยินเช่นนั้นเซฟก็ปิ๊งไอเดียบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นทำไมเราไม่ไปกันหมดนี่ด้วยรถตู้ของพ่อเปิดเพลงรอแม่บนรถง่วงก็แค่นอนรอพ่อที่ฟังว่ามันเข้าท่าก็ตกลงตามนั้นหอบครอบครัวขึ้นรถตู้เดินทางไปบ้านของยายโจเซฟกับลิซ่าก็เปิดเพลงเฮฮารอแม่บนรถส่วนแอบบี้ก็เข้าไปดูแลยายข้างในซึ่งยายก็ขอโทษที่ทำให้คืนวันเสาร์ของเธอกลับไม่ได้พักอยู่กับครอบครัวและต้องมาเสียเวลาที่นี่ก่อนยายจะบอกอย่างละอายใจว่าแกนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเวลาเกือบสี่ชั่วโมงแล้วแกไม่ได้ลุกไปไหนทำให้แกเลยฉี่ใส่โซฟาแอบบี้ที่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีเธอก็พยายามช่วยยายอย่างไม่รังเกียจเลยสักนิดหลังกลับมาที่บ้านเธอก็นอนคุยกับสามีที่วันนี้ลูกชายทำให้เราประหลาดใจโดยเนื้อแท้แล้วลูกของเราเป็นคนเห็นอกเห็นใจแต่เธอก็แอบกังวลว่าที่ผ่านมาที่ลูกไม่เข้าเรียนเขาจะถูกไล่ออกหรือเปล่าเราต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงเขาให้เขาไปเรียนให้ครบทุกวิชาให้ได้ ซึ่งสิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็มาถึงเพราะวันนี้ครูโทรให้พ่อกับแม่ไปประชุมเรื่องพฤติกรรมของเซฟที่โรงเรียนภายในสี่โมงเย็นวันนี้แน่นอนว่าสองสามีภรรยางานยุ่งส่วนแอบบี้ก็ไม่มีรถเดินทางเลยต้องไหว้วานสามีให้ไปที่โรงเรียนแทนเธอริกกี้เลยต้องเร่งส่งของให้ทันแถมวันนี้เขาต้องมาส่งมือถือให้ลูกค้าเลยโทรขึ้นไปแจ้งล่วงหน้าให้ลูกค้าเตรียมบัตรประชาชนไว้รอแต่พอจะเดินขึ้นลิฟต์ความซวยก็มาดักหน้าพอลิฟต์ดันเสียทุกตัวแล้วยังไม่จบแค่นั้นเพราะลูกค้ายังไม่เตรียมบัตรประชาชนไว้อีกจะรับของแล้วไปเลยแต่วันนี้มันของสำคัญยังไงก็ต้องยืนยันตัวตนริกกี้เลยขอบัตรจากเขาแต่ไอหมอนี่ก็เล่นแง่บอกว่านี่มันของของเขาจะยืนยันทำพระแสงอะไรริกกี้ที่ต้องทำตามหน้าที่ตัวเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันจนลูกค้าก็อารมณ์เสียและมีปากเสียงกันในที่สุดริกกี้ที่รู้ว่าต้องรีบไปประชุมให้ลูกเขาก็ไม่ไหวจัดการผลักลูกค้าไปทีถ้าไม่มีบัตรยืนยันตัวตนเองก็ไม่ต้องเอามือถือเครื่องนี้หลังส่งของเสร็จเขาก็เอาเครื่องสแกนมาคืนที่บริษัทแต่หัวหน้าก็เรียกคุยเขาที่รีบก็ร้อนใจโดยหัวหน้าถามว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเขาพาใครขึ้นรถไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามีลูกค้ารายงานเรื่องนี้มาริกกี้เลยบอกว่าเขาพาลูกไปด้วยแต่หัวหน้าก็ห้ามไม่ให้ทำแบบนี้อีกริกกี้เลยไม่เข้าใจในเมื่อนั่นลูกสาวเขาแล้วนี่ก็รถตู้ของเขาเขาจ่ายค่าประกันและจ่ายงวดรถเองทำไมถึงเอาลูกไปด้วยไม่ได้หัวหน้าเลยบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูกแต่นี่คือข้อตกลงของงานฉะนั้นต้องปฏิบัติตามกฎจากนั้นลิกกี้ก็มาที่โรงเรียนของลูกซึ่งขนาดว่าเขารีบแทบตายเขาก็ยังมาไม่ทันครูเลยให้จดหมายไว้แทนว่าทางโรงเรียนมีมติเห็นชอบลงโทษเซฟด้วยการพักการเรียนเป็นเวลา ยี่สิบ วันและเขาต้องเรียนออนไลน์ในระบบทำข้อสอบให้ครบแม่ที่ฟังก็กลุ้มมากแต่ลูกชายยังเอาแต่เงียบแม่เลยแก้ต่างแทนลูกบอกว่าเธอยุ่งจนไม่มีเวลาเข้มงวดทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สามีที่เห็นว่าเธอเอาแต่ปกป้องเขาเลยตวาดเสียงดังทำให้แอบบี้ก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ถามว่าทำไมเขาไม่โทรหาลูกเองทำไมไม่โทรเช็คว่าลูกถึงโรงเรียนหรือยังหรือกลับบ้านตอนไหนเธอต้องแหกปากโทรหาลูกเช้าเที่ยงบ่ายจนคนบนรถรำคาญกันหมดแล้วเท่านั้นแหละสามีก็สวนกลับบอกว่าเขาต้องวิ่งส่งของทั้งวันจะเอาเวลาที่ไหนโทรทั้งวันก็อยู่แต่บนรถพอได้ยินประโยคนี้ภรรยาก็ของขึ้นถามว่าโชคดีแค่ไหนที่เขาเนี่ยมีรถขับไปทำงานตรงนั้นตรงนี้แหกตาดูเธอสิต้องเดินขึ้นรถเมล์ทุกวันวันหนึ่งต่อรถมากกว่าสี่สายเพราะว่าเขาเอารถเธอไปขายยังไงล่ะพอพูดจบเธอก็ร้องไห้แล้วเดินออกไปพอที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็หันไปถามเซฟว่าเขาดีใจใช่ไหมที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเพราะลูกหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริกก็มาปรึกษาหัวหน้าเพราะอยากได้วันหยุดสักวันบอกว่าครอบครัวของเขามีปัญหาลูกชายเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังเข้าสู่วัยรุ่นเลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดหัวหน้าที่ฟังจบก็พูดแบบไม่ไว้หน้า บอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมี driver กว่าสี่คนมาด้วยปัญหาชีวิตทั้งนั้น คนหนึ่งแม่ป่วย คนหนึ่งต้องพาลูกไปสอบ อีกคนภรรยาติดเตียง และอีกคนมีโรคประจำตัว พวกเขาเหล่านี้มาเพื่อขอวันหยุดเหมือนลิกกี้ แล้วถามว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า คำตอบคือไม่ เพราะงานของเราคือจัดส่งพัสดุให้ถึงมือลูกค้าตามวันและเวลาที่กำหนด เรามีลูกค้าและ partner ส่งของกันทุกวัน หนึ่งชั่วโมงคือเงิน หากพลาดไปเพียงแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ เราก็จะสูญเสียอย่างมหาศาล ฉะนั้นหากเขาจะหยุดได้ เขาต้องหาคนอื่นมาทดแทน พร้อมบอกว่าทุกคนมองว่าตำแหน่งหัวหน้าของเขา มันช่างน่ารังเกียจ ไร้ความเป็นคน แต่นี่มันคือหน้าที่ของเขา และทั้งหมดมันคือธุรกิจ ซึ่งพอรู้อย่างนั้นก็ไม่เคยขอหยุดอีกเลย แต่ปัญหามันก็วิ่งเข้าใส่เขาเสมอ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมา แจ้งว่าเซฟกับเพื่อนขโมยของในร้านค้า และต้องการให้ผู้ปกครองไปที่สอนอด่วนเลย ริกกี้ที่กำลังถ่ายของขึ้นรถตู้ เพื่อเตรียมออกไปส่งของนั้น เขาก็พยายามติดต่อภรรยา แต่ว่าเธอก็ไม่รับสาย เฮนรี่ที่ได้ยิน เขาก็เดินมาถามไถ่ แต่ริกกี้ที่ติดต่อภรรยาไม่ได้ เขาก็หัวร้อน แถมหัวหน้าก็ตะโกนเร่ง เพราะเหลือแค่รถของเขากับเฮนรี่ ที่ยังจอดอยู่ไม่ออกไปส่งของสักที ริกกี้เลยเดินไปขอหัวหน้า ขอแวะไปที่สอนอด้วยเรื่องส่วนตัวสักประเดี๋ยว หากเสร็จสิ้นธุระ เขาจะรีบไปส่งของทันที เท่านั้นแหละ หัวหน้าก็ด่าแรง หยาบคายทุกคำ หาคำสุภาพไม่เจอ แถมยังหักค่าจ้างจำนวน สองร้อย ปอนด์ของเขาอีกด้วย จากนั้นเขาก็ไปประกันตัวลูก และในคืนนั้นเขาก็จัดการอบรมสั่งสอนไปชุดใหญ่ แน่นอนว่าไอ้หนุ่มมันจะฟังซะที่ไหน กี่หนแล้วแต่กี่หนก็ยังไม่เข็ดหลาบตะขาบตอด นั่งกดมือถือชิลเวอร์ ส่วนแม่ก็เสียงอ่อนเสียงหวานเหมือนเดิม ขอให้ลูกหยุดเล่นมือถือก่อนนะจ๊ะ แต่พ่อก็หมดความอดทน จัดการยึดมือถือลูก เซฟที่ไม่ยอม เขาก็กระโจนเข้าใส่พ่อ ยื้อแย่งมือถือคืนมา จนเกิดการใช้กำลัง ก่อนที่เขาจะหนีออกไปจากบ้าน ลิซ่าที่เห็นเธอก็ร้องไห้ ที่ทุกคนเป็นกันแบบนี้ ในคืนนั้น แอบบี้ก็ไม่พอใจในสิ่งที่สามีทำกับลูก ริกกี้เลยถามว่าเขาผิดใช่ไหมที่ลูกโดดเรียน ขโมยของและก้าวร้าว ทั้งหมดนั่นคือความผิดของเขาใช่ไหม แอบบี้เลยอธิบายว่าสามีไม่ยอมควบคุมอารมณ์ตัวเอง เขาเอาความเหนื่อยมาลงกับลูก และเธอที่ไม่อยากถกเถียงกับเขา เลยขอแยกห้องนอนไปนอนกับลิซ่า กลางดึกคืนเดียวกันนั้น ลิซ่าก็ตื่นมากลางดึก เลยเดินไปดูข้างล่าง และเห็นพี่เพิ่งเปิดประตูออกไป พอหันกลับมาก็พบว่าภาพถ่ายในบ้านถูกพ่นกากบาทหมดเลย กระทั่งเช้าวันต่อมา พ่อที่จะตื่นไปส่งของ ก็เห็นว่ากุญแจรถตู้หายไป ซึ่งคงเป็นใครไม่ได้นอกจากเซฟ แน่นอนว่าพอไม่มีกุญแจรถ ริกกี้ก็ไม่สามารถไปทำงานได้ ปั่นจักรยานตามหาลูกชาย นั่งซดเบียร์รอเขากลับบ้าน ด้วยอารมณ์โกรธที่ปะทุอย่างรุนแรง และในช่วงบ่ายวันนั้น พอเห็นว่าเซฟกลับมา พ่อก็ตรงมาเค้นถามหากุญแจรถ แต่เซฟก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว จนพ่อก็ทนไม่ไหว สาดอารมณ์และพลั้งมือใส่ลูกไปที พอลิซ่าเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจ พอที่เสียงานเสียเวลาแล้วไหนจะเสียค่าปรับ บวกกับพลั้งมือใส่ลูก เขาก็ออกมานั่งทำใจข้างนอก ก่อนลิซ่าจะโทรให้พ่อกลับบ้าน บอกว่าเธอมีเรื่องสำคัญจะบอก พอพ่อกลับมาถึง เธอก็ร้องไห้ ขอโทษกับพ่อ บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของพี่ พี่ไม่เกี่ยวเลย ก่อนเธอจะหยิบกุญแจรถที่ซ่อนเอาไว้ เอามาคืนให้พ่อ ร้องไห้ขอโทษ บอกว่าเธอแค่อยากให้สิ่งต่างๆ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธออยากให้พี่กลับมา อยากให้พ่อมีเวลากับครอบครัวเหมือนเดิม พ่อกับแม่ที่เห็นแบบนั้น ทั้งคู่ก็ร้องไห้ เข้าใจความรู้สึกของลูก พร้อมขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ วันต่อมา ริกกี้ก็กลับมาทำงาน แน่นอนว่าเมื่อวานที่เขาหยุดงานไปนั้น เขาก็ถูกบริษัทหักเงินบานตะไทย เลยต้องมาทำงานใช้หนี้ แล้วไหนจะค่าบิลต่างๆ ขนาดจะฉี่ยังไม่มีเวลา เลยเอาขวดที่เพื่อนให้ไว้ ยืนฉี่มันตรงนั้น แต่ในตอนนั้นก็มีแก๊งวัยรุ่นกระโจนเข้ามาทำร้าย หรือกล่องพัสดุหาของมีค่า และขโมยเครื่องสแกนไป แถมพวกเขายังเอาฉี่ราดใส่ตัวริกกี้ ก่อนเจ้าตัวจะถูกหามส่งโรงพยาบาล ระหว่างรอเอ็กซเรย์นั้น หัวหน้างานก็โทรมาไม่เลิก ที่เครื่องสแกนหาย และพัสดุบางกล่องก็ถูกขโมยไป รวมไปถึงการพาจัดส่งของวันนี้ สรุปค่าเสียหายทั้งหมดก็เกือบ สองพัน ปอนด์ และหากพรุ่งนี้เขาหาคนขับมาแทนไม่ได้แล้วก็ ทางบริษัทอาจต้องเปิดรับสมัครหาคนขับใหม่แทน แอบบี้ที่ได้ยินแบบนั้น เธอเลยดึงโทรศัพท์ไปคุย บอกว่าสามีเธอเจ็บปางตาย เจ้านายภาษาอะไร ไม่ถามถึงอาการด้วยซ้ำ ยังมีหน้ามาโทรแจ้งค่าปรับ ถามจริงยังมีความเป็นคนอยู่ไหม หรือต้องให้ตายกันไปข้างหนึ่งเขาถึงจะพอใจ แอบบี้ที่สติหลุด เธอก็ด่าเสียงดัง จนคนในโรงพยาบาลก็ได้ยินหมดเลย ก่อนเธอจะร้องไห้โฮด้วยความเสียใจ และความเครียดที่สะสมมานาน ริกกี้เลยพาเธอกลับบ้าน แล้วค่อยมาเอ็กซเรย์ในวันพรุ่งนี้ ในคืนเดียวกันนั้น เซฟที่รู้ว่าพ่อถูกทำร้าย เขาก็เป็นห่วง เข้ามาดูอาการของพ่อ ส่วนริกกี้ก็นอนคิดมากทั้งคืน พอเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็เขียนโน้ตขอโทษลูกกับภรรยา บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร ก่อนเจ้าตัวจะตัดสินใจ กลับไปทำงาน ทั้งๆที่สภาพร่างกายเป็นแบบนี้ เซฟที่ตื่นมาเจอก็รีบห้ามพ่อ แต่พ่อก็โกหก บอกว่าเขาจะไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล แน่นอนว่าเซฟไม่เชื่อ ขอให้พ่อลงจากรถกลับเข้าบ้าน พ่อที่ทำแบบนั้นไม่ได้ เขาก็ขอโทษลูก เพราะว่าเราเป็นหนี้หลายพันปอนด์ พ่อไม่สามารถหยุดได้ หากเราไม่มีเงินจ่ายบิลต่างๆ เราต้องไปนอนอยู่ข้างทาง ฉะนั้นขอให้ลูกปล่อยพ่อไป แต่เซฟก็ขอร้อง พ่อบาดเจ็บขนาดนี้จะไปทำงานได้ยังไง พร้อมบอกจากใจ ว่าพ่อไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น ขอแค่พ่อเป็นพ่อ สิ่งนี้ต่างหากที่พวกเราต้องการ พอฟังเช่นนั้น พ่อก็พยายามกลั้นใจ ขอเวลาลูกเพียงแค่หกเดือน แล้วพ่อจะทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ พอพูดจบเขาก็ขับรถออกไป แม้ว่าครอบครัวจะขอร้องแค่ไหนก็ตาม แต่พ่อก็เลือกที่จะออกไปทำงาน พร้อมกับน้ำตาและความเจ็บปวด สองบ่าที่แบกภาระหนี้สิน สมองที่มีแต่คำว่าหาเงิน และหัวใจที่แสนเศร้า ที่ไม่สามารถทำตามคำขอร้องของครอบครัวได้ ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหก ดาว และหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป